บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้นำเบอร์หนึ่งอสังหาริมทรัพย์ไทย เพื่อความยั่งยืน ตอกย้ำความสำเร็จโมเดลธุรกิจ The Ecosystem for All เชื่อมโยงทุกธุรกิจ ทั้ง Retail Residence Hotel Office โดยภายในงานแถลงข่าววิสัยทัศน์ประจำปี Infinite Opportunity ประกาศทุ่มงบ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทภายใน ห้า ปี เดินหน้าแผนพัฒนาโครงการสร้างย่านสร้างเมืองหลักเมืองรอง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวทั่วประเทศ ทั้งสร้างโครงการใหม่ และยกระดับโครงการปัจจุบันแบบเต็มรูปแบบ พร้อมเตรียมสร้างปรากฏการณ์พลิกโฉมรีเทลครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยโครงการระดับ The World New Magnitude ปักหมุด Super Prime Location ทั่วกรุงเทพ เทียบชั้นมหานครระดับโลก ผนึกพันธมิตรร้านค้าเติบโตทั้งระบบ ต่อยอดความแข็งแกร่งบน Retail Ecosystem ผนวกกับ The One Biz Marketing Intelligence Solutions ด้วย Data ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศ ช่วยดูแล สามร้อยหกสิบ องศา
ปีนี้นะคะเป็นปีที่เซ็นทรัลพัฒนานะคะประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีผลประกอบการที่สูงที่สุดนะคะตั้งแต่เปิดดำเนินการมานะคะอีกทั้งเรายังบรรลุถึงเป้าหมายของจำนวนผู้เข้าศูนย์การค้านะคะรายได้แล้วก็เป็นปีที่เราสามารถจ่ายเงินปันผลนะคะให้กับผู้ถือหุ้นนะคะมากสูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา แล้วก็เรายังเดินหน้านะคะที่จะมี Business Direction ปีนี้ที่จะเดินหน้าลงทุนต่อเนื่องนะคะภายในห้าปีนี้เราจะลงทุนต่อเนื่องนะคะถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทแล้วก็ในปีนี้เรายังมีโครงการนะคะที่สำคัญถึงสิบสามโครงการนะคะที่จะเปิดแล้วก็ลงทุนร่วมกันนะคะโครงการที่เราเปิดไปแล้วก็คือสองศูนย์การค้าของเรานะคะก็คือที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ซึ่งเปิดไปเมื่อต้นปีแล้วก็ภายในวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะคะก็จะเปิดสาขา เป็นแห่งที่สองก็คือเซ็นทรัลนครปฐมแล้วก็ยังมีโครงการถึงสิบนะคะโครงการที่อยู่อาศัยทั้งแนวราบแล้วก็แนวสูงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งโครงการของโรงแรมซึ่งเป็น international chain นะคะซึ่งจะเปิดดำเนินการที่ระยอง ดังนั้นนะคะเราก็ยังมีโครงการเดินหน้านะคะที่จะดูแล Asset Enhancement นะคะที่จะดูแลถึงหกโครงการลงทุนต่อเนื่องนะคะ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทในในหกโครงการ ก็คงก็จะเป็นโครงการนะคะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะเซ็นทรัลบางนานะคะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะเซ็นทรัลพัทยาแล้วก็ที่รัตนาธิเบศร์ค่ะก็จะเป็นโครงการต่างๆที่เรานะคะต้องดูแลนะคะศูนย์การค้าของเรา asset ของเราให้มีความยั่งยืนนะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทำให้ในแต่ละย่านไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือนะคะที่แจ้งวัฒนะไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ที่ปิ่นเกล้าแล้วก็เป็นที่ตะวันออกที่บางนาเหล่านี้เป็นต้นนะคะเราจะ เดินหน้านะคะดูแล asset ของเราทำให้คู่ค้านะคะพันธมิตรของเรานะคะมีผลประกอบการที่ดีและก็ยั่งยืนอย่างต่อเนื่องค่ะปีนี้เราก็ยังเดินหน้าที่จะทำให้ asset ของเราแล้วก็ผลประกอบการของเราดีอย่างต่อเนื่องนะคะปีที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ทำให้มีกำไรนะคะ bottom line ได้ถึงมากกว่าปีที่ผ่านมานู้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็แน่นอนนะคะเราก็ยังมีความยืนยันแล้วก็เดินหน้านะคะที่ให้โครงการแล้วก็ผลประกอบการของเรานะคะดีอย่างต่อเนื่องโดยศูนย์การค้านะคะก็ยังเป็นทุกๆศูนย์นะคะก็ยังพยายามทำ New High นะคะเพราะปีที่ผ่านมาเราก็ทำได้ประสบความสำเร็จดีกว่าก่อนโควิดแล้วนะคะตอนนี้เราก็ทราบว่าเรามี tourist นะคะเข้ามาประเทศไทยมากมายแล้วศูนย์การค้าทุกศูนย์การค้าอีกประมาณ สิบ ศูนย์การค้าใน สี่สิบ ศูนย์การค้าของเราก็มี tourist เข้ามาใช้บริการมากมายไม่ว่าจะเป็นที่ Central World ไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตพัทยาและอื่นๆนะคะเหล่านี้เรามี traffic นะคะที่ดีขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ร้านค้าก็มีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องเราก็มีความคาดหวังสูงนะคะว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ
ค่ะเอ่อผลจากมาตรการภาครัฐอย่างฟรีวีซ่าจีนหรือใดๆอย่างเงี้ยค่ะมันเห็นผลมากน้อยแค่ไหนสำหรับตอนนี้คะในกลุ่ม
ตอนนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะก็จะเห็นว่ามีลูกค้าจากเอ่อเรียกว่า tourist จากประเทศจีนนะคะเข้ามาใช้บริการที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่อนข้างสูงแล้วก็ที่พัทยาส่วนที่ภูเก็ตนะคะจะเป็นลูกค้าทางด้านรัสเซียก็ค่อนข้างสูงคือมาตรการฟรีวีซ่าก็เป็นมาตรการที่ดีมากอยู่แล้วนะคะในขณะที่มาตรการอื่นๆที่ทำให้ประเทศไทยนะคะมีเป็นจุดหมายของการเดินทางจุดหมายของการใช้ชีวิตนะคะโรงแรมไม่แพงมากค่าอาหารไม่แพงได้มาเจอนะคะ culture สิ่งใหม่ๆและตอนนี้นะคะการช้อปปิ้งก็เป็นอีกหนึ่ง destination ของ tourist นะคะทุกคนก็มีความรู้สึกว่ามาช้อปปิ้งที่เมืองไทยนะคะได้อะไรที่มากกว่านะคะมากกว่าวัฒนธรรมนะคะมากกว่า ความสะดวกสบายนะคะแล้วก็การบริการเรื่องช้อปปิ้งก็เป็นอีกหนึ่ง destination ที่ tourist ให้ความสำคัญแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้อย่างก้าวกระโดดแล้วก็เป็นนโยบายที่เสริม ที่จะช่วยผลักดันแล้วก็ตามสอดคล้องกับภาครัฐด้วยค่ะที่ทำให้ จี ดี พี ของประเทศโตขึ้นค่ะ
ค่ะทั้งในส่วนของภาคการท่องเที่ยวอยากจะเห็นมาตรการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแล้วส่วนใน domestic การใช้จ่ายภายในอะค่ะ Easy Receipt ก็หมดแล้วเนาะจำเป็นต้องมีมาตรการอะไรกระตุ้นเพิ่มไหมคะถ้ามองในสองส่วน
ค่ะ คือในแง่ของนักท่องเที่ยวนะคะสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วก็อยากให้ทางภาครัฐดำเนินการต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็น ฟรีวีซ่าให้กับประเทศต่างๆนะคะหรือถ้าเป็นไปได้นะคะเราก็อยากให้สินค้าของเรานะคะแข่งขันกับประเทศฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็ประเทศอื่นๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดมาตรการทางด้านภาษีนำเข้าเหล่านี้ลดถอยลงมาระดับหนึ่งนะคะก็น่าจะช่วยได้อีกมากนะคะแต่ในแง่ของเรื่องของอื่นๆนะคะในการกระตุ้นของภาครัฐอื่นๆเรื่องของ Easy e-receipt หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็อยากให้มีก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีปีละประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็จะดีมากเลยอะค่ะเพราะว่าในช่วงต้นปีก็กระตุ้นไปได้พอสมควรเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สงกรานต์ปีนี้คาดหวังยังไงบ้างคะ
อ๋อสงกรานต์ปีนี้นะคะทางฝ่ายเอ่อ marketing แล้วก็ฝ่ายกิจกรรมทางศูนย์เนี่ยเราเตรียมพร้อมเลยนะคะเพราะว่าเอ่อเราทำได้ดีมากนะคะในช่วงเอ่อสิ้นปีก็คือเราทำเป็น Nationwide Countdown นะคะเกือบจะทุกศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนาทั่วประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด เอ่อจังหวัดนะคะทั่วประเทศเนี่ยเราได้เอ่อ participate โครงการของ Countdown แล้วก็เป็น Phenomenon นะคะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นศูนย์การจัดกิจกรรมเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เอาเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะคะมาต่อยอดนะคะทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นปีที่คนไทยทุกคนนะคะได้มีโอกาสกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านหรือได้โอกาสท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆเรามีศูนย์การค้าครอบคลุมนะคะ สี่สิบสอง ศูนย์การค้า ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะได้มีโอกาสก็เข้าไปใช้บริการนะคะไปหลบร้อนก็ยังดีนะคะไปเล่นน้ำสงกรานต์กิจกรรมคอนเสิร์ตมากมายเลยค่ะ